กันดั้มตัวร้ายในวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงตัวร้ายที่มีคนขอเข้ามา นั่นก็คือ Master Gundam จากภาค Gundam G Fighter สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปของผมเป็นครั้งแรก หรือใครที่เคยเข้ามาดูแล้ว แต่ยังไม่ได้กด Subscribe ผมก็อยากขอให้ทุกคนโปรดกด Subscribe ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นพูดคุยกันครับ Master Gundam นะครับเป็นตัวร้ายจากภาค Gundam G Fighter หรือที่บ้านเราเรียกกันว่า G Gundam หรือ Mobile Fighter G Gundam ชื่อเยอะดีแท้ Master Gundam นะครับเป็นกันดั้มประจำตัวของ Master Asia ซึ่งเป็นอาจารย์ของพระเอกอย่างโดมอนครัชและเป็น King of Heart แห่งสหพันธ์ชัฟเฟิลคนก่อนหน้าโดมอนนั่นเอง อาจารย์บูรพาของเรานะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังเป็นแชมป์ไร้พ่ายในศึกกันดั้มไฟท์ครั้งที่ 12 อีกด้วย ซึ่งมาสเตอร์เอเชียนะครับสามารถโชว์ skill การปะทะที่เหนือชั้นชนะแชมป์เก่า 3 สมัย อย่างบริเตนกันดั้มของนีโออิงแลนด์ไปได้ ซึ่งเหตุผลในการประลองกันดั้มไฟท์ของมาสเตอร์เอเชียเนี่ยก็เพราะการได้แชมป์3สมัยซ้อนของบริเตนกันดั้มเนี่ยแหละครับ เพราะบริเตนกันดั้มนะครับมีการใช้อาวุธปืนในการลงแข่ง แล้วดันชนะติดกัน 3 สมัยซะงั้นทำให้ประเทศต่างๆนะฮะมีแผนจะสร้างกันดั้มที่มีปืนเหมือนกันทำให้เกิดความตึงเครียดในการแข่งกันดั้มไฟท์ซึ่งความตึงเครียดเนี่ยก็ได้ขยายวงกว้างอย่างหนักหนักขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับจนถึงมีการงดการแข่งกันดั้มไฟท์ไปเลยก็มีสหพันธ์ชัฟเฟิลได้ส่งให้มาสเตอร์เอเชียเนี่ยได้แอบไปตบมันสิและสุดท้ายนะครับก็อย่างที่บอกมาสเตอร์เอเชียเนี่ยสามารถตบบีเตนกันดั้มลงได้และเป็นแชมป์ในที่สุดตอนนั้นนะครับมาสเตอร์เอเชียเนี่ยยังไม่ได้ใช้มาสเตอร์กันดั้มนะแต่ใช้กันดั้มที่ชื่อว่าเกาลูนกันดั้มนะครับในการแข่งกันดั้มไฟครั้งที่ 12 ซึ่งยังไม่มีหรอกมาสเตอร์กันดั้มอะไรเนี่ย มาสเตอร์เอเชียนะครับมีความพยายามที่จะให้มนุษยชาติเนี่ยไม่ก่อสงครามเพราะว่าไม่อยากให้มันมีผลกระทบอะไรไงแต่กลับพบว่าโลกนะครับทรุดโทรมอย่างหนักเนื่องจากความเสียหายจากการแข่งกันดั้มไฟท์ในแต่ละครั้งทำให้มาสเตอร์เอเชียนะครับรู้สึกผิดหวังและเสียใจกับสิ่งที่เขาพยายามจะทำอย่างมากเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นกับมาสเตอร์เอเชียนะครับทำให้มาสเตอร์เอเชียเนี่ยเกิดความรู้สึกสิ้นหวังกับมนุษยชาติเลยนะครับ ต่อมาเมื่อถึงศึกกันดั้มไฟครั้งที่ 13 ในช่วง 11 เดือนแห่งการเอาตัวรอดมาสเตอร์เอเชียนะครับได้พบกับเดวิลกันดั้มที่ใช้คำว่าบาดเจ็บอยู่ละกัน เพราะตอนนั้นนะครับเดวิลกันดั้มเนี่ยก็เป็นช่วงหลังจากที่เดวิลกันดั้มได้หนีลงมาสู่โลกใช่ไหมแล้วก็เกิดการกระทบกระเทือนมี damage เกิดขึ้นกับเดวิลกันดั้มคือต้องใช้เวลาฟื้นฟูร่างกายนั่นแหละ ซึ่งมาสเตอร์เอเชียนะครับก็ได้รู้ถึงความต้องการของเดวิลกันดั้มนะเดวิลกันดั้มนะครับต้องการที่จะฟื้นฟูสภาพแวดล้อมของโลกและกำจัดมนุษยชาติให้หมดไปมาสเตอร์เอเชียนะครับจึงได้ทำการฝากตัวรับใช้นายนะครับและช่วยเหลือเดวิลกันดั้มในการฟื้นฟูร่างกายนั่นเอง Master Gundam นะครับปรากฏตัวครั้งแรกในศึกที่โดมอนนะครับได้ทำการโชว์ skill การปะทะที่เหนือชั้นต่อสู้กับเหล่า Death Army และตามหาเดวิลกันดั้มที่ชินจูกุ โดยเกาลูนกันดั้มนะครับก็ได้แปลงสภาพเป็น Master Gundam และพยายามจะสะกดจิตนะครับให้โดมอนเนี่ยเข้าร่วมด้วย แต่ด้วยเสียงเรียกของเรนนะครับทำให้โดมอนเนี่ยได้สติแล้วไม่ตกไปเป็นลูกน้องของ Master Gundam ในบรรดานักสู้กันดั้มไฟเตอร์ที่เข้าร่วมกับเดวิลกันดั้มนะครับล้วนแต่เข้าร่วมเพราะถูกสะกดจิต บังคับความคิดให้เข้าเป็นลูกน้อง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าถูกเซลล์ DG ของเดวิลกันดั้มครอบงำครับ แต่ด้วยจิตใจอันเข้มแข็งของมาสเตอร์เอเชียเนี่ยทำให้มาสเตอร์เอเชียไม่ถูก DG Cell ครอบงำและมาสเตอร์กันดั้มนะครับก็ไม่ได้ใช้พลังอะไรของ DG Cell เลย นอกจากเพื่อใช้ซ่อมแซมความเสียหายเท่านั้น cockpit ของ Master Gundam นะครับจะมีระบบที่ชื่อว่า Mobile Trace ซึ่งเป็นแบบที่สามารถเลียนแบบการเคลื่อนไหวของ Master Asia ได้ โดยที่ไม่ต้องสวม Fighting Suit รวมถึงสามารถเข้าถึง Hyper Mode ได้อีกด้วยครับ ความสูงของ Master Gundam นะครับอยู่ที่ 16.7 เมตร น้ำหนักมาตรฐานอยู่ที่ 72 ตัน น้ำหนักสูงสุดอยู่ที่ 16.4 ตัน ตัวเบามากเลยนะเนี่ย เกราะของ Master Gundam นะครับคือเกราะ Gundarium Alloy Super Ceramic Composite Rare Metal Hybrid ชื่อยาวโคตร Master Code บีมรูปแบบผ้า อาวุธของ Master Gundam เป็นอาวุธที่มีความพลิ้วไหวนะครับ และ Master Asia เนี่ยก็ใช้อาวุธเนี่ยได้อย่างเชี่ยวชาญมากๆเลยครับ Darkness Shot ลำแสงที่ยิงออกมาจากฝ่ามือของ Master Gundam Near Crusher ส่วนแขนที่มีกลไกให้ยืดออกไปได้ สามารถกระแทกศัตรูได้ด้วยนะครับ Distance Crusher Master Gundam นะครับสามารถยิงท่อนแขนตั้งแต่ส่วนข้อศอกออกไป โดยที่มีสายพลังงานโยงไว้ เพิ่มระยะการโชว์ skill การปะทะที่เหนือชั้นให้กับ Master Gundam ได้อีก ปีกหลังสามารถพับมาปิดด้านหน้าเป็นกรอบแบบผ้าคลุมได้ นอกจากนี้นะครับ Master Gundam เนี่ยยังมีกระบวนท่าที่ร้ายกาจอยู่อีกเพียบ Darkness Finger Master Gundam นะครับจะทำการแผ่พลังงานออกมาเป็นสีดำที่มือ ซึ่งท่านี้นะครับก็มีพลังเทียบได้กับ God Finger ของ God Gundam เลย ท่านี้เนี่ยพี่แกจะใช้บ่อยเลยล่ะครับโชคิวฮาโอเดเนดัน พลังคลื่นไฟฟ้าสลาตัน เป็นท่าหมุนตัวแบบควงสว่านพร้อมกับแผ่พลังงานออกมา ลักษณะนะครับจะคล้ายๆกับพายุหมุนก่อนพุ่งไปทำลายเป้าหมาย จูนิโอโฮไฮมาสเตอร์กันดั้มท่าพิฆาตผู้พิทักษ์บัญญัติประกาศสิทธิ์มาสเตอร์กันดั้มนะครับจะทำการวาดอักษรขึ้นมากลางอากาศ ก่อนจะสร้างร่างแยกขนาดเล็กของมาสเตอร์กันดั้มนะครับและจะทำการพุ่งเข้าไปโจมตีเป้าหมายซุยบูไซเกนโคโค Deadly Wave ซึ่งเป็นกระบวนท่ารูปแบบหมัดเมาทำให้เกิดภาพติดตาด้วยนะครับเซกิฮะเทนเคียวเคนหมัดสถานฟ้าผ่าปัตภีเป็นท่าไม้ตายสุดยอดของสำนัก โดยใช้พลังงานจาก Darkness Finger พร้อมกันจากมือทั้งสองข้างนะครับ และยิงออกไปเป็นลูกบอลพลังงานขนาดใหญ่ นี่มันดราก้อนบอลดีๆเลยนะครับ Master Gundam นะครับยังมี Mobile Horse ฟูอุนไซกิเป็น unit สนับสนุนฟูอุนไซกินั้นนะครับบังคับโดยม้าที่ชื่อว่าฟูอุนไซกิ นั่นแหละครับ ชื่อเดียวกันตั้งง่ายดี เป็นม้าของ Master Asia นะครับ โดย Mobile Horse ตัวนี้นะครับ นอกจากจะใช้ขี่บนพื้นในปกติแล้วเนี่ย เจ้าฟูอุนไซกิเนี่ยยังสามารถบินได้ และบินออกไปนอกชั้นบรรยากาศได้ด้วย โหดจัด หลังจากจบศึกกันดั้มไฟครั้งที่ 13 นะครับ Master Asia เนี่ยก็ได้จากไปในศึกสุดท้ายนี้นะครับ ซึ่งฟูอุนไซกิเนี่ยก็ได้เลือกโดมอนเป็นเจ้านายใหม่ของมัน ในศึกสุดท้ายที่มี Last Boss เป็น Devil Gundam ตัวมหึมาเนี่ยก็จะเห็นว่า God Gundam เนี่ยขี่ม้าตัวนี้อยู่นะครับ ขี่เจ้า Mobile Horse ตัวนี้อยู่นั่นเอง บูรพาไร้พ่ายนะครับ Master Asia หรือ Master Gundam นะครับ เป็นตัวร้ายที่มีเป้าหมายที่ชัดเจน สุดโต่งซึ่งที่จริงแล้ว Master Asia เนี่ยก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรนะครับ แต่ออกจะไปทางหลงผิดซะมากกว่า Master Gundam นะครับ เป็นกันดั้มที่มีดีไซน์ที่โดดเด่น โดยเฉพาะส่วนหัวและปีกที่ออกแบบมาได้อย่างสวยงามมากเลย มีกลิ่นอายของหุ่นแนว super robot อย่างเกตเตอร์1อีกด้วยนะสำหรับผมนะ ถามว่าเหมือนยังไงนะครับ ก็นั่นไงนะฮะ หัวเป็นแฉกๆเหมือนกันเลยนะฮะ อย่างเท่ Master Gundam นะครับมีลูกเล่นที่มากมาย ถึงจะไม่มีอาวุธเสริมเลยก็ตามนะครับ ก็ยังถือว่าเยอะอยู่ดี รวมถึงนะครับยังมีกระบวนท่าต่างๆ ที่ผมได้เล่าไปก่อนหน้านี้แล้วบอกเลยว่างามครับตัวนี้ ถึงแม้ในซีรีส์นะครับ Master Asia เนี่ยจะเป็นอาจารย์ที่เหมือนกับว่ายืนอยู่คนละฝั่งกับพระเอกอย่างโดมอน ทาง Master Asia นะครับก็ได้แอบสั่งสอนและพยายามจะบอกใบ้ทางอ้อมกับโดมอน ถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงและเป้าหมายของเขา แต่ก็กว่าจะเข้าใจกันนะครับก็สายไป Master Asia นะครับในฉากสุดท้ายก็ได้จากไปอย่างสงบในอ้อมแขนของศิษย์รักอย่างโดมอนครับแบบที่เคยเล่าไปในคลิป 5 ตัวละครที่ไม่อยากให้ตายนั่นแหละ ใน episode หน้านะครับผมเนี่ยจะมาพูดถึงตัวร้ายตัวไหนก็ติดตามเอาเพราะตอนนี้ผมยังไม่ได้คิดนะครับสำหรับวันนี้ก็พบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยขอบคุณครับแฮ่